ผมคิดว่าผมจะลองเล่น carry ให้มันหมดทุกตัวก่อนดีกว่าว่ะ จนกว่าผมจะแพ้ผมจะเปลี่ยนไปเล่นแบบตำแหน่งอื่นแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมยังเล่นฮีโร่ไม่ซ้ำกันเลยว่ะ ไอ้เฮียดู ดูเก่งขึ้นมาทันทีนะเล่นฮีโร่ไม่ซ้ำกันในแต่ละวันแล้วชนะเรื่อยๆเนี่ยนะครับนะ ปากอย่างดีไอ้สัตว์ แต่ผมเล่นตัวที่ผมเล่นเป็นไปเกือบหมดแล้วอะดิ เอ๊ะตัวไหนดีนะ เอาละ ตัวนี้ละกัน นี่สวยครับผม เฮ้ย แปลกๆแล้วไอ้สัตว์ mage สอง mage สองตัวกูเพิ่งเห็น และกูเพิ่งเห็นว่าไม่มีใครเอา skill ป่ามาด้วยโอ้โจสงสัยได้แพ้สมใจกูแน่เลยว่ะ แต่ว่าเราจะเชื่อมั่นไง คือเพื่อนมันเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมั่นในทีมว่าเฮ้ยการที่มันเลือก mage มาสองตัวเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีไงเข้าใจปะดีกว่าไปเล่นป่าแล้วเล่นไม่เป็นไงเอออย่าปลอบใจตัวเองไปก่อนนะครับนะและทีมกูแม่งเปาะทุกตัวไอเวน เจริญเจริญแหละนะครับนะและไอตัวผมก็ไม่รู้ด้วยว่า meta นี้มันเก่งหรือเปล่านะไอ้เหี้ยผมเล่นเพราะว่าผมอยากลองเล่นตัวไม่ซ้ำไงแต่กูลืมดูครับไอ้เหี้ยว่าผมต้องเอาเลสว่ะดูทรงแล้ว เลสเนี่ยต้องเป็นของกู เอ้ยที่เราได้ first ว่ะพวกที่มันกดเลนยับเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูสัตว์กดได้แค่นี้แหละมึงอะ เอาดิห้าวห้าวหลายดิกูตายเออเอามัน โอ้ยเฮ้ยเอ้ย mage สองตัวกูไม่คิดจะออกจากเลนกลางเลยเหรอไอ้ตายเถอะ ออกมาช่วยกูหน่อยก็ได้นะครับนะผมว่าเราชนะได้ผมว่าเราชนะได้วะ เชื่อมั่นไหม เชื่อมั่นในตัวผมนี่แหละกูไม่เชื่อมั่นเพื่อนหรอกผมหาวิธีรวยก่อนไอ้เฮ้ย เล่นแบบนี้ต่อไปไม่รวยแน่นอนอ่ะเจอกดเลนอ่ะเออมึงลงมาหน่อยดิเพื่อนผมว่าไม่ต้องรีบบวกว่ะผมว่าเราต้องฟาร์มตั้งตัวก่อนว่ะ เฮียบอมจะแตกแล้วไอ้ซัด ยิงยิงยิงกูอย่างแรงไอ้สัตว์กูบอกเลยกูไม่ได้จนนะครับน้องอย่าหมิ่นนะครับพี่ไม่จนนะบอกก่อนนะครับ พี่ไม่จนนะครับพี่ไม่จนนะครับอืมถึงกับฟิกหนีไปเลยอะดิ ตลกกับกูมากเกินไปแล้วพวกมึงอะ ดูถูกกูเหรอ ผมเป็น carry ที่ไม่เคยจนนะผมบอกก่อนนะครับ อืม ตังอะกูหาได้ทุกเลนแหละ อืม แฟดวิ่งหนีวิ่งหนีดิเดี๋ยว แฟดเอ้าวิ่งกลับมางี้ก็ตายเลยครับวิ่งกลับมานี้ก็ตายดิเออสวยครับผมมาไอ้สัตว์ ผมเกิดอยู่นะเอาจริงคือกูเกิดอยู่นะเพื่อน ทาร่า อ่ะทาร่าก่อน ทาร่า บูกูไม่สนแล้วไอสัตว์ทาร่ามันต้องเป็นของกู เอ๊ะเอาเอา เอ๊ะ หนีไปไหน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 อะไรอลิส เอาดิกูยิงกูยิงกูยิงอยู่แล้วยิงแรงนะกูยิงแรงอยู่นะกูยิงแรงอยู่นะกูยิงแรงอยู่ อะไร ทะลึ่งเหรอ บอกแล้ว จงไว้ใจใน carry แม้คุณจะหมดหวัง อย่าสิ้นหวังกับศรัทธาถ้ามึงยังมีชีวิตแม้ดวงอาทิตย์ไม่ล้างลาพี่แจ๊คเคยบอกไว้นะครับ เอาไอ้ที่นี่เอา ไอ้ที่มาอะไรเนี่ยอะไร หลุดมาจากไหนเนาะ หลุดมาจากไหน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 ที่ยิงอย่างแรง ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์วิ่งหนีก็จบแล้วไอ้เหี้ยยังกลับมาใช้ skill อีกไอ้เหี้ยผมต้องไปช่วยทุกเลนเลยว่ะแม่ เฮ้ยพวกมึง เอาชีวิตรอดกันเองเฮ้ย ปกป้องตัวเองกันหน่อยเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะไรของมึงอะไรของมึงโอ้โหเหี้ยตายเอาไว้เอาให้หมดเพื่อนเอาให้หมด สัตว์ เออสวย ไอ้เหี้ยมันบวกกันอีกแล้วว่ะ ต้องไปครับ ไหวชิวอยู่ไหวชิวอยู่ผมว่าจบเกมเลยดีกว่ามา เอ็นกลางเลยเอ็นกลางเลย เพื่อนเราเก่งเพื่อนเราเก่ง อุ้ยอุ้ย นี่ไม่ต้องมีกูเลยเนี่ยบอกแล้วจงเชื่อมั่นในเมทสอง ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราเล่นเป็นดีกว่าเราไปโยนเกมโดยการเล่นตำแหน่งที่เป็นเออจบบ้านในตัด กูจบ จบ กูยิงป้อมอยู่แล้วไง ที่อะไรไม่รู้กูสตันไปก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะทนกูไหวแล้วเปล่าน้องอย่าเข้ามานะอาลิสอย่าเข้ามานะ เอาดิ ทำนี่อะไร โอ้โห โอ้โห กดเลนกูเหรอกดเลนกูเหรอต้นเกมอ่ะกดเลนกูเหรอ กดเลนกูเหรอน้องกูยิงบ้านกูยิงบ้านกูยิงบ้าน ชนะเชื่อมั่นในตัว carry สิครับผม ไอ้เหี้ยขนาดทีมไม่มีป่านะเว้ย เฮ้ย นี่กูกะคิดไว้แล้วนะตานี้คือแพ้แน่นอนครับบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยมันกลับมาชนะได้ไงวะเอ้ยทีมผมเรา ทีมผมมันเก่งจริงๆว่ะ ไอ้เหี้ยผมเจอเพื่อนร่วมทีมดูดีอีกนะขนาดเลือกตัวเนี่ยเลือกตัวนี่คือดูเหี้ยเลยนะครับแต่เล่นเก่งกันทุกคนเลยอ่ะโอ้ฝั่งนู้นคือ ตำแหน่งอย่าง perfect ไอ้เหี้ยแต่จบโดยการแพ้ทีมตำแหน่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ป่าก็ไม่มีนะครับนะ โอเคครับงานสำหรับวันนี้เกม ROV นี้ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนะสุดท้ายแล้วเนี่ยคือ หรือว่าเราต้องเห็นแก่ตัวกันจริงๆว่าแม่งถึงจะชนะนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ